ทำขวัญได้นะครับมาแล้วทำขวัญให้น้องได้นะครับผูกคอผูกคล้อง น้องแฝดได้นะครับ ดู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 ความน่ารักดึมเจดึมเจดึมเจดึม น่ารักจัดน่ารักจัด แม่ น่ารักสุดๆนะครับ เขาทำได้ครับเขาเป็นเขายืนหลับเลยครับ น่าเอ็นดูมากเลย <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะ ขอถ่ายหน่อยนะ แม่จาม รู้ด้วย จะดึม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  ดึมดึมดึม เออแม่จาม แม่จามขอถ่ายหน่อยนะ ขอถ่ายหน่อยนะแม่จามนะ แม่จามครับ แม่จามครับขอถ่ายรูปหน่อยนะ ขอถ่ายหน่อยนะครับแม่จามครับ ถ่ายรูปนะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ เออ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ จึมจะดึมจะดึมจะดึม <laughs> อืม
ยืนหลับอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะพี่
ครับแล้วแต่บางวันครับ อืม แล้วแต่บางวันแล้วแต่บางวัน อืม หลับสบายเลย
เป็นไงเลข
หลับสบายเลย
ออกไหม ถามว่าออกไหมบอก
อืม
เออให้ดูกูไม่เห็นเนี่ยเลยถาม
<laughs>
มันจะให้กูดูอีก ลุ้นมาก
เออ
หมดไปหลายตังค์แล้ว
ป๋า
ซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาใช้ไม่ได้
ป๋าก็มาดูแลเองเลยนะ
นี่ของราชภัยหันตาเขาให้มาเครื่อง
อื ม คุณออมก็ต้องคอยดูแลตลอดนะครับ เพราะว่า
ไม่ลุ้นกับเขาไว้นั่นแหละ สร้างความวุ่นวายไปเรื่อยอะ แก่แล้วไปช่วยอะไรเขาไม่ได้
<laughs>
เหมือนได้นั่นแหละเนี่ยขาหัก มานั่งขวางอยู่อย่างนั้นแหละ
คุณออมเขาเป็นคนอารมณ์ดีมากนะเพื่อนๆนะเออ
มานั่งเท่เป็นฮีโร่แล้วเท่
<laughs>
กูมันแก่แล้วเนี่ยถ้ากูยังหนุ่มอยู่นะวันนั้นที่โดนช้างแทงอะกูไม่ใช่มึงหรอกปะโทษไม่ทันกูอยู่แล้ว
เออ เราเป็นสมัยหนุ่มๆปะโดนแล้วโดนแล้ว
อ้าวโธ่ ไอ้เราเราก้าวไปแล้วแต่มันจะล้มซะก่อนมันเลยได้ได้โอกาส
<laughs>
ออกยังอ่ะ อ๋อ เอาฟางโปะให้หน่อยมา รำคาญ บางๆบางๆ แค่ตรงลูกตา
อืม
ตรงงวง เออแค่นี้แหละ นี่แหละ
<laughs>
เหรออ่า บอกแผนกช่างเลย เอ๊ะเขาว่าช้างเนี่ยเขาเลี้ยงเขาใช้ควานคนเดียวทำไมสามช้างเนี่ยมันทำไมไม่ใช้สามคนวะเยอะจังเลย